อ๋อโอ้ใส่ดินสวยอยู่ด้วยล่ะ ไป เอาเปิดประตูได้ไหมเอา โอ้เปิดได้เปิดได้ไหม เออ ขับคล่องแท้ ฮะ แต่ว่ารถเจ้าของก็ขับเองเหรอ
ครับช่วยกันครับพ่อ
โอ้สบายเลยขับคล่องแหละ เป็นยังไงบ้าง
เอากลับเลยเหรอ
ฮะ
เอากลับเลย
เอากลับเลย
เอากลับเลยแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ไม่อายร้อยสี่สิบเลยแหละ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงผมขับแล้วน้องร้อยสี่สิบ
เฮ้ย เอเป็นไงเอ
เจี๊ยบ
เย็นเจี๊ยบระบบ นิ่มไหม smooth
คล่อง คล่อง
smooth ดี
ครับเข้ามือดี
อ่าเนี่ยเห็นไหม บอกแล้วว่าไม่ผิดหวังต้องมาลองดูรถรถผมทำงาน เดี๋ยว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 ถอดออกไหม ถอดออกไหม โอ้อะไรเนี่ย พอเรากดถ่ายคลิปปุ๊บปิดได้ทันทีเลย ตายตาย เอาอันนี้เปะข้างได้ไหม เปะข้างเลยยิงน็อตเลย ใช่ไหมเนี่ย ดีไหม
ตรงนี้ติดแค่ตรงนี้ได้อยู่
อืม ฮะ
ถ้ายิงน็อตแค่ตรงนี้ได้อยู่เอาแค่ตรงนี้ เนี่ยเอาแค่ตรงนี้
อืม
เพราะว่ามันมีบักตรงนี้ไง
อ๋อ ไม่ต้องตัดหรอก
เปิดฝาท้ายเราไปตัด
อ๋อยิงแค่ตรงข้างๆนี่ ข้างล่าง หมดไป คันละสองพันห้านะเนี่ย เสียดายอันนี้ถ้าตัดไว้ไว้พับขึ้นนี่ได้สองคันเลยใช่ไหมนี่
ได้
นั่นแหละ ข้างหน้าต้องไปเอาเหล็กจับไว้นั่นน่ะ ใช่ไหม
ต้องเอาเหล็กแบน
เออเหล็กแผ่นน่ะ เจาะรัดไว้เลย
ของไอ้นนท์ตรงนี้มันไอ้นี่เยอะไง
ฮะ ทับไปเลยครับนี่ รอดูว่า คุ้มค่าซื้อมาหรือเปล่า เขาเปะกันอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่จริงเขาแปะ
ฮะ
นี่
ใช่ไหม <coughs>
อันนี้เราลองดูเฉย
ผมก็ว่าอยู่ว่ามันติดถ้ามันติดมันติดข้างนี่แหละ ข้างมันจะพาเกาะไว้เนี่ย ไอ้ข้างกระบะน่ะขอบขอบอะ มันจะพาเกาะดินไว้ เอ้ยไม่ต้องเก็บแล้ว ไม่ต้องใช้แล้วไม้แช่
ลองดูอาจจะน้อยกว่าเดิม
ห้าพัน เอาเทเลอร์ไปจอดร่มเลย จอด
ไม่เดี๋ยวพี่มานอนเฝ้าไง
ฮะ
เรามานอนนี่มันร้อน
ฮะ
เรามานอนนี่ไอ้วัดนอนนี่
นอนนี่ปะ
เขาจะย้ายมานอนนี่แล้ว
นี่
เมื่อเช้าเขานอนนี่กันเลย
เขาเปลี่ยนสำนักแล้ว
ยายมานอนนี่ปะ ยายของมานี่อ่ะ
เดี๋ยวของนี่ไหม
จะย้ายมานี่เลย ไปนี่แล้วนู่น
เออ นี่อยู่ตรงร่มนี่
อยู่นี่มันโล่ง
แต่เรื่องน้ำมีปัญหา
นี่มันร่มแล้วนี่
แล้วนี่มันอ้อมจะเลิกอ้อมคอคอมาถนนถนนอย่างใหญ่เลย
ใครขับไม่โครอ่ะ
หืม
ใครขับไม่โคร
หาคนอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
เขาจะเอากลับบ้านแล้วเนี่ย
เนี่ย
เออ ทำไมไปช่วย ไม่มีรถขุดดินแล้ว
ซื้อใหม่นะ
ฮะ
ซื้อใหม่ครับ โตว่าซื้อคันใหม่เลยเนาะโตเนาะ
เราคันเก่าๆดีแล้วขับง่ายคันใหม่ขับไม่เป็น
เอาสองร้อยมาตักเลย
สองร้อยมาตัก
จั่วจั่ว
สองร้อยเอาแก๊สมาเป่านั่นออก
อืม
รถสุดท้ายวันนี้สุดท้ายไปแล้วสุดท้ายแล้ว
วันนี้นะ
ไปดูในคลิปแกไม่รู้ได้ถึงสิบถึงติดสิบตันหรือเปล่าไม่รู้
สุดท้ายแล้ว หืม
มันจะคุ้มไหม
อะไร
เก็บอ้อยลึกเที่ยวท้ายแล้ว ก็ได้ไปได้หกตัน
มันเต็มรถไหมเนี่ย ใช้ได้กี่วันเนาะ
วิ่งหนีไม่ได้หรอก
ไม่ได้ ขาดเลยเนาะ
โอ้ยเดี๋ยว สาววิ่งไปซื้อคัตเตอร์มาแต่แม่งโดนว่ะ
อู้ เดี๋ยวมาดูเที่ยวที่สองครับ ของพี่นนท์โอ้ฝาท้ายไม่งับตัวนี้ โอ้วะ จมไหมเนี่ย พอยกเลย นั่นแหละยกเลย ติดไหม อ่ามาดูเที่ยวที่สองครับอุ้ยมันก็ดีกว่าเดิมเยอะอยู่ดิ ไม่ติดนะ เฮ้ยแจ๋วคืออยู่ คือคือคือ ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปกับพี่นนท์นี่แหละ โอ้ฝุ่นเยอะมากเลย ไม่ติดหรอก โอ้ครับ ได้เยอะนี่ โอ้ใส่หน่อยนะวะ ไม่เป็นไรครับ เขาอาจจะไม่รู้ว่าทีมงานเรามัน จัดหนักจัดเต็มกว่านี้ <laughs> โอ้ไม่ธรรมดาเนี่ยนี่ ขับ ขับได้เลยเนี่ยแจ๋วเลย นี่ จ้อยกันนุย โอ้ย เฮ้ย ก็จะถามเขาหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างก็ เดี๋ยวครับเดี๋ยวค่อยถาม ไม่ธรรมดา โอ้เจอดินแข็งแล้วครับ อ๋อ บอกแล้วว่าไม่ผิดหวังต้องมาลองดูรถรถผมทำงาน แค่สีสันมันไม่ได้สวยเฉยๆอันนั้นไม่ต้องไปซีเรียสมันหรอก เอาเอายังไงนี่
เอากลับเลยเหรอครับ
เอากลับเลย
เอากลับเลยแล้ว
เอาจริงหรือเอาเล่นนี่
พี่มาเอากลับเลย
โอ้แล้วผมจะได้รถอะไรทำงานเนี่ยงานยังไม่เสร็จเลย เป้าอีหลีบ่ ฮะ
จริงครับ
จริง อันนี้ใช้รุ่นไหนอยู่
ใช้มาร์คทีครับ
มาร์คทีเล่นมากี่ปีแล้ว
สามปีสี่ปีแล้วครับ
สามปีมาร์คทีนี่คันแรกเลยใช่ไหม
ไม่ครับ
คันแรกรุ่นไหน
คันแรกจะเป็นไอ้โอมาซูพีซีร้อย
อ๋อ พี ซีร้อย
คอนโทนชกมวยน่ะ
อ่าโดนชกมวยร้อยรุ่นห้าไหม
รุ่นหนึ่งเลยครับ
รุ่นหนึ่งเลยนะโอ้ สุดยอดเลยรุ่นหนึ่งไอตัวเดินไอตัวเดินแข็งแข็งบ่
ครับ
อ๋อ พอมาเจอมาร์คทีนี่ สบายเลยใช่ไหม
เจอมาทีมันเลย
เอออันถามจริงอันนี้ขับดีเท่าๆรถที่บ้านไหม
เฮ้อ
ไม่อะ
อันนี้มันดีทุกอย่างเลยผมไม่อยากตีสักอย่างเลย
นี่ ไม่ติยังไงบุกี้หลวมอ่ะ <laughs> แต่มันก็มันก็ขับได้เนาะ
ครับมันตักได้
คือคือเราขับให้ไม่ดังก็ขับได้เนาะ
ครับ
อ่ามันต้องมีจังหวะมัน นั่นแหละ ในมอสมาแล้วครับ ขับดีเพราะว่า เพราะว่าผมก็ขับรถเองเนาะผมก็รู้ว่าคันไหนระบบขับดีไม่ดีผมรู้ แล้วเวลาตักไม่มีควันออกด้วยถามคนนั่งดูอะนะ พี่ เวลาตักมีควันออกปะ ไม่มีเลยเนาะ ไม่มีโหลดไม่มีอะไรเลยเนาะ มีมีแต่จะดึงรถมาน่ะ เนาะ เอากลับวันไหน
ทั้งรุ่นเลย
นู่นเลย เดี๋ยวเราไปถามคนซื้อดูเอาจริงไหมเนี่ย เอาเอาดิเอาวะ ฮะ เอา ไว้ เอาวันไหนพร้อมวันไหน
เดี๋ยวลองคุยกันอยู่ครับ
ฮะ
ลองคุยคุยนี่นะครับ
ลองคุยคุย <laughs> น่าจะคุยต่อราคา โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผมก็เสียงแหบหมดแล้ว สวัสดีครับผม